ครับวันนี้มารีวิวนะครับผานห้าใบยี่สิบหกนิ้วครับ อ่ามี สองตัวนะครับสองสามตัวนี่แหละ <laughs> อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ อ่าก็เลยมารีวิวตัวนี้ให้ดูสองตัวนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นผานห้านะครับใบยี่สิบหกนิ้วนะครับตัวนี้เป็นของ ซี เอ็ม ที ครับนี่ครับใบเต็มนะครับโครงสร้างใหญ่แข็งแรงครับ ใบเต็มนะครับยี่สิบหกนิ้วตัวนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับตัวนี้ อ่าครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นผานห้าใบยี่สิบหกนิ้วนะครับของ ซี เอ็ม ที เช่นกันนะครับ ตัวนี้อ่า สภาพสวยเหมือนกันนะครับเก็บสีให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับลูกปืนแน่นแข็งแรงนะครับ อ่าตัวนี้เปิดราคาที่ สองหมื่นแปดพัน บาทเช่นกันครับ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคาถูกๆครับ อ่าใครที่สนใจนะครับแวะมาดูสินค้าได้ครับใส่รถรุ่น เอ็ม รถไถฟอร์ดนะครับอ่าเป็นของรถใหญ่นะครับ สองตัวนี้อ่าใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ครับอ่าอยู่ร้านภูมินทร์แท็กเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ อ๋อ ฝากกดติดตามนะครับเพจ Facebook นะครับภูมินทร์แท็กเตอร์และช่อง YouTube ภูมินทร์แท็กเตอร์ครับ โอเคครับฝากกดติดตามด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ